สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอยชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรหลักสิบล่างนะเทียบชนกันสองสูตร อ่าสูตรหลักสิบล่างเทียบชนกันสองสูตร ก็จะเป็นสูตร A ก็คือสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้เป็นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวแล้วก็สูตร B สูตรที่สองในคลิปนี้ นะครับเลขสองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นสิบสูตรสิบล่าง หาสองตัวมาหนึ่งตัวทั้งสองสูตรเลย นะครับ ก็ <coughs> คำนวณนะครับ ลงให้สมาชิกนะครับไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับเทียบชนกันสองสูตรหลักสิบล่างนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งเลขสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สูตรที่สองเลขสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สูตรอ่าอันนี้ผลออกนะครับ ก็นำสองสูตรสูตร A กับสูตร B เนี่ยนำมาเทียบชนกันนะมันก็จะชนกันทุกงวดนะครับ อ่าลืมบอกฮะสมาชิกสองสูตรนี้นะครับ ผมนะลงให้เป็นงวดแรกนะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะทั้งสองสูตรเลย หลักสิบล่างนะครับ ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาเอานะครับ ถ้าชอบตัวเลขก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ อ่ะ งวดนี้นะครับงวดนี้ จะได้เลขตัวไหนนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ชัดไหมฮะสมาชิก นะครับถ้าน่าจะชัดนะผมว่านะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมานะครับ ฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง ถูกผิดผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ อ่ะมาดูเริ่มคำนวณกันฮะงวดแรกนะฮะสูตรที่หนึ่งสูตร A อ่าได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสิบล่างสูตรที่สองได้ห้ากับเจ็ด สองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกันนะสองสูตรนี้มันชนกันที่เลขเจ็ดนะเลขหนึ่งกับเลขห้านี่ไม่ชนกันชนกันที่เลขเจ็ดสองสูตรหลักสิบล่างพ้นออกเจ็ดสาม นะครับก็ ตัวชนก็คือเลขเจ็ดฮะมาที่หลักสิบล่าง ครับมาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับถูกงวดที่หนึ่งตามสูตรสิบล่าง นะครับ เอามาต่องวดที่สองครับงวดที่สองสูตรหลักสิบล่าง สูตรที่หนึ่งได้เก้ากับสามสูตรที่สองได้เจ็ดกับเก้า อ่ะงวดนี้ชนกันที่เลขเก้านะครับผลออกเก้าเก้า สิบล่างสองสูตรชนกันที่เลขเก้า ครับ ก็มาที่สิบล่างงวดนี้มาที่สิบหน่วยล่างเลยแต่ก็เอาเฉพาะหลักสิบล่างนะถูกเป็นงวดที่สองนะครับ ถูกเป็นงวดที่สอง อ่ะมาต่อกันงวดที่สามฮะงวดที่สามสูตรหลักสิบล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่หนึ่งได้สามกับเจ็ดสูตรที่สองได้ห้ากับเจ็ดนะเลขสามกับเลขห้าไม่ชนชนกันที่เลขเจ็ดนะสองสูตรก็ออกเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่ะตัวชน นะครับก็คือเลขเจ็ด ที่หลักสิบล่างนะครับ อ่ะก็มาที่หลักสิบล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่สามนะครับถูกงวดที่สามตามสูตร หลักสิบล่างเทียบชนกันสองสูตรนะฮะ เป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะก็พิจารณาเอานะครับถ้าไม่ใครไม่ชอบสูตรใหม่ก็มองผ่านได้มองข้ามเลยนะครับ ถ้าใครชอบแล้วนำไปใช้ถ้าเกิดสูตรมันหลุดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ เอามาต่อกันนะงวดที่ สี่นะครับงวดที่สี่สูตรหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งฮะได้หกกับศูนย์ สูตรที่สองสูตร B ได้หกกับแปดนะฮะวันนี้ศูนย์กับแปดไม่ชนกันนะฮะชนกันที่เลขหก นะครับผลออกหกห้าที่หลักสิบล่างก็เลขหกครับตัวชน ก็มาที่หลักสิบล่าง <coughs> ถูกเป็นงวดที่สี่ นะครับถูกงวดที่สี่ อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้านะครับสมาชิกนะงวดที่ห้า สูตรหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งฮะ สองตัวมาหนึ่งตัวได้ห้ากับเก้า นะครับ สูตรที่สองได้เลขเจ็ดกับเลขเก้า อ่ะ วันนี้เลขห้าเลขเจ็ดไม่ชนนะฮะชนที่เลขเก้าพอออกเก้าเก้านะครับ ก็เลขเก้ามาที่หลักสิบล่าง อ่ะถูกเป็นงวดที่ห้าตามสูตรถูกงวดที่ห้า ผมขออธิบายสูตรสักสองสูตรนี้นะครับ เทียบให้ดูนะครับ สองสูตรนี้จะคำนวณไม่เหมือนกันนะวิธีคิดวิธีคำนวณไม่เหมือนกัน ดูดีๆนะฮะสมาชิกนะตั้งแต่งวดแรกมันก็จะมาเลขคี่ทั้งสองสูตร นะครับ งวดที่สองก็มาเลขคี่ทั้งสองสูตรงวดที่สามก็มาเลขคี่ แต่งวดที่สี่นี่ก็มาเลขคู่เห็นไหมฮะเลขคู่ก็เลขคู่ อันนี้เลขคี่ก็เลขคี่งวดที่ ผ่านมานะงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขคู่ทั้งสองสูตรเลยเห็นไหมฮะสูตรแรกได้ศูนย์กับสี่สูตรที่สองได้แปดกับศูนย์เลขเป็นเลขคู่ นะครับ เลขสี่กับเลขแปดงวดที่ผ่านมาไม่นะครับไม่ชนมันชนกันที่เลขศูนย์นะครับผลออกศูนย์เก้า ก็หลักสิบล่าง นะครับก็ชนกันที่เลขศูนย์นะสมาชิกนะก็มา ที่เลขศูนย์ ตัวชน ก็ชนกันทุกงวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะ ลงให้งวดแรกนะครับถ้าชอบสูตรใหม่ก็จัดไปนะ ถ้าใครไม่ติว่าเป็นสูตรใหม่ นะครับก็พิจารณาเอาเองนะครับ เอามาดูงวดที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกนะสูตรหลักสิบล่างเทียบชนกันสองสูตร นะครับเทียบชนกันสองสูตรไปดูฮะวิธีคิดวิธีทำ สูตร A กับสูตร B นะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นสูตร A นะสูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตร B นะสูตรที่สอง อ่ะสิบล่างทั้งสองสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวทั้งสองสูตรนะครับ เอาวิธีทำสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งวิธีทำนะฮะนำหลักสิบเลขสามตัว หลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง มาบวกหลักสิบเลขสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยนะฮะมาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีก หนึ่งครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสี่คงที่นะฮะสมาชิกนะ เราบวกกันดูฮะ แปดบวกเจ็ดนะฮะลงท้ายด้วยเลขห้า ห้าบวกแปด นะครับ ลงท้ายด้วยเลขสาม สามบวกหกนะลงท้ายด้วยเลขเก้า เก้าบวกสี่คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขสามฮะตำแหน่งแรก ที่หลักสิบล่างสูตรที่หนึ่ง สามบวกเพิ่มไปสี่ก็เลขเจ็ดอ่ะงวดนี้นะสูตรหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งเลขสองตัวมาหนึ่งตัว ก็คือสูตร A นะได้สามกับเจ็ดที่หลักสิบล่างนะสามกับเจ็ด นะครับ ถ้าใครชอบสามกับเจ็ดก็พิจารณาเอามาต่อกันกับสูตรที่สองนะหลักสิบล่างเหมือนกัน นะครับสองตัวเหมือนกัน เทียบชนกับสูตร A สูตร A สูตร B นะ วิธีทำสูตรที่สองหลักสิบล่างนะฮะนำหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบ หลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขห้าคงที่ นะครับก็จะได้เลขนะหลักสิบล่าง นะ สองตัวมาหนึ่งตัวนะสูตร B เอาบวกกันดูฮะ เก้าบวกศูนย์นะครับลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดนะลงท้ายเลขแปด แปดบวกห้าฮะ แปดบวกห้า นะครับลงท้ายเลขสามฮะ ตำแหน่งแรกก็คือเลขสาม สามบวกเพิ่มไปสองแต้มสามสี่ห้าอ่านได้เลขห้า อ่างวดนี้นะสมาชิกนะ เอาเป็นเลขคี่ฮะทั้งสองสูตรเลยนะครับนี่ฮะสมาชิกวิธีทำต่างกันนะ นะครับงวดนี้ชนปรากฏว่าชนกันที่เลขสามฮะ ตัวรองก็คือห้ากับเจ็ดนะก็เป็นเลขคี่ทั้ง ทั้งสองสูตรเลย นะครับถ้าตัวชนก็หมายความว่าถ้าตัวชนนี่เลขสามไม่มานะครับว่าเอาตัวรองก็คือเจ็ดกับห้านั่นเองนะสมาชิกนะหรือสมาชิกไม่ชอบสาม ห้า เจ็ด สามตัวเนี้ยก็มองผ่านได้เลยนะสำหรับหลักสิบล่างงวดนี้นะครับอ่ะแคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ แคปสูตรไว้ฮะหลักสิบล่างเทียบชนกันสองสูตรชนกันที่เลขสาม นะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยเอาไปเติมฮะสามเจ็ดกับสามห้าสูตรที่หนึ่งนะครับหลักสิบล่าง นะครับ สามเจ็ด นะครับสูตรที่สองนะครับสามห้า อ่ะก็ชนกันที่เลขสามนั่นเองนะสิบล่างเทียบชนกันสองสูตร อ่ะฝากพิจารณาด้วยลง สูตรให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดประจำวันที่สิบหก ทับหกทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะอ่ะมันชนกันที่เลขสามเด้อ ทั้งสองสูตรเลยอ่ะตัวรองก็คือเจ็ดกับห้า นะครับแต่ชนกันที่เลขสามมาที่หลักสิบล่างอ่ะสมาชิกนะแคปไว้ฮะสูตร A กับสูตร B ชนกันที่เลขสามถ้าไม่ชอบเลขสามจะชอบเลขห้าเลขเจ็ดก็ว่ากันไปหรือถ้าไม่ชอบสาม ห้า เจ็ด ก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะอ่ะคิดตามสูตรถูกผิดกล่าวขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะฮะอ่ะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนต่อนะครับก็ฝากสมาชิกติดตามด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ